<coughs> ก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับบริการ ไม่ซื้อ ไม่เติม ไม่ขอเอ้ยพูดชื่อคลิปถูกด้วย กับรายการที่จะทำให้คุณนั้นเล่นได้สายฟรีแบบมีประสิทธิภาพวู้ฮู้และวันนี้เราจะทำการ trade เชฟกระทะเบะบะกระทะเหล็กของเราคืนมา และยังไม่พอครับ ยังต้องติดสไปเดอร์ทีวีมาอีกด้วยว้าวจะได้หรือเปล่ามาดูกันนะครับผม ในวิดีโอที่แล้วที่เราทำการ trade จนยับเยินแถมได้ Engineer ลายเซ็นมาถึงสองตัวที่สำคัญเลยนะครับ เครื่องมือที่จะช่วยเรา trade ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นก็คือ Discord ว้าวแล้วก็เข้าไปในหน้า Discord ก่อนนะครับ แล้วก็มาไล่ trade กันนะครับว่าเราจะได้อะไรกันบ้างใน Discord นี้
Nope.
และตอนนี้ผมหาหน้า toilet ไม่เจอมันเปลี่ยนรูป <laughs> เปลี่ยนรูปเป็นน้ำตาลหาไม่เจอเลย what the fuck และนี่แหละครับ คือหน้า Discord ที่จะรวมตัวแต่ละประเทศลงไปในนี้ และก็ข้อเสนอโดนใจกางเกงในบาดไข่ก็อยู่ในนี้เช่นกัน
Nope.
เรามาดูกันครับ ว่าข้อเสนอต่างๆนั้น เราจะได้อะไรกันบ้างนะเนี่ย เราเลื่อนลงไปเลย และตอนนี้ครับในการเลื่อนหานะฮะบอกคำเดียวว่า เออ นี่อะไรเนี่ย นี่มันข้อเสนอสุดดี เดี๋ยวเชฟบ้ากระทะเหล็ก and Engineer แลกกับสไปเดอร์ทีวีธรรมดาครับ แต่ถ้า Engineer สองนี่ได้ลายเซ็นเลย ทักไปก่อนนะครับ ทักไปก่อนแล้วกัน และตอนนี้เราก็ทักหายก็ไปบุคคลปริศนาที่มีนามว่าแฮมสเตอร์น้อย <laughs> เฮ้ยไปไม่ใช่ รูปของแฮมสเตอร์เฉยๆนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีเชฟเลย แต่บอกเขาว่าเรามีเชฟแล้ว <laughs> มีเชฟก็เชียร์อะไรยังไม่ได้เชฟเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะต้องหา trade เชฟบะกระทะเหล็กโดยการเอา Engineer ลายเซ็นนะฮะหนึ่งตัวแล้วก็ไปแลกเชฟบะสองตัวนะครับ และเราก็ทำการเอาเชฟบะหนึ่งตัวกับ Engineer ลายเซ็นหนึ่งตัวไปแลก นะฮะแมงมุมทีวีครับผมนี่มันคือแผนการของผมนะครับ ตอนนี้ผมหาเชฟบะกระทะเหล็กก่อนนะครับ ตอนนี้ไล่ trade Engineer ลายเซ็นนะครับ and เชฟบะกระทะเหล็กสองนะครับ เรามาดูกันว่า อี พี นี้เราจะได้แบบง่ายดายหรือว่าโคตรยากเหมือน Engineer กันนะครับนี่ <laughs> จริงๆแล้วการหา trade แบบนี้ มันก็พอสมควรกับราคานะครับ หลายคนก็หาตาม rate นี้นะ ดูครับ เดี๋ยวครูบางคนเนี่ยมันก็ rate เวอร์เกินไปมันก็จะไม่ได้นะครับเนี่ยเนี่ย rate ยิ่งจังเวอร์เลยครับ บางคนเอ้ยอันนี้ก็คุ้มดีนะเนี่ย <laughs> คุ้มตรงไหนมันเวอร์อยู่นะ แต่จริงๆแล้วเพิ่มมานิดหน่อยลายเซ็นของเราก็ได้แล้วนะเนี่ยโคตร cool เลยนี่อะไรเนี่ยโอ้โห มันช่าง เจียวจ้าวจอดจอดจอดเยี่ยมยอดกระจวดจาดนะครับโอ้โหเยี่ยมไปเลยนะครับสำหรับ เราได้ ยู ที ซี แถมมาอีกด้วยครับทักไปก่อนนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีของ <laughs> หยอดไปให้หมดนะครับหยอดคนไหนไปให้หมดคนไหนตอบก็ตอบตอบไวเกินยังไม่มีของเลยครับพี่ พี่ครับพี่ของไม่มีครับพี่ ทักไปก่อนแต่ยังไม่มีของเราก็ไล่ดูนะฮะการเทรดสุดตึงใน Discord ไปก่อนครับ ดุยเฮ้ยคนนี้โคตรตึงคนนี้โคตรตึงดูดิโอ้โหเขาบอกว่าข้อเสนอนะครับสำหรับเชฟบ้ากระทะเหล็กสองตัวผมก็เลยทักไปบอกว่าผมมี Engineer ลายเซ็นสุดตึงเออช่องอะไรไม่รู้เหมือนกันตอนเนี้ยเขาจะสนใจหรือเปล่าครับเออบวกเพิ่มอย่างงี้ไม่ไหวเลย <laughs> ผมก็เลยไปไล่หาใน Discord ต่อ และปรากฏว่าก็ยังไม่เจออะไรโดนตาโดนใจเลยสักอย่างเดียวว้าวว่าไปแล้ว เฮ้ยนี่ดูดิคอแล้วเต้นสองตัวแล้วก็สามตัวเลยโอ้โคตรตึงผมก็เลยพิมพ์ไปบอกว่า and engineer ลายเซ็น และก็ เชฟบะกระทะเหล็กครับผมสองตัวเรามาดูกันครับว่าเราจะได้หรือเปล่า Engineer ลายเซ็นแล้วก็เชฟบะกระทะเหล็กสองตัว Engineer สองเชฟบะกระทะเหล็กหนึ่งได้คอรับเต็ดแล้ว <laughs> โคตรโหด และหลังจากนั้นหลังจากที่เราค้นหาใน Discord นานแล้วเราก็ทำการวิ่งไปที่ Trading Plaza เพื่อทำการเทรดต่อไป เฮ้ยในนั้นไม่มีหาในนี้ก็ได้นะเอาจริงจังหวะนี้เลยครับเมื่อเราตัดเข้ามาใน Trading Plaza แล้วเราก็ต้องพิมพ์คำคมโดนใจนั่นก็คือ Engineer ลายเซ็นหาแลกเชฟบ้ากระทะเหล็กสองตัวครับฮัลโหล นี่ครับคำคมโดนใจกางเกงในบาดไข่อีกแล้ว โอ้โหนานกันนะเนี่ยถ้าใครดูถึงตรงนี้แล้วและยังไม่กระทืบไลค์กับคลิปนี้และก็ยังไม่กดติดตามแล้วแล้วก็ กรุณากดติดตามให้กับทางเราด้วยนะครับไม่อย่างนั้นเราอาจจะสู่ขิดได้นะครับเพราะว่าเราไม่มีตังค์กินข้าวนะ <laughs> เออเล่นจนไม่มีตังค์กินข้าวเลยครับพี่ดูครับท่านผู้ชมฮะ Engineer ลายเซ็นนะครับหาแลกเชฟบะกระทะเหล็กสองตัวครับมีใครสนใจหรือเปล่าลดราคาเป็นพิเศษครับแต่ยังไม่เปิด trade แล้วใครจะ trade มาครับเนี่ย มาครับมีใคร trade มาไหมฮัลโหล เดี๋ยวรอบนี้ครับผมจะทำการประกาศอย่างทุกเซิร์ฟนะครับแต่เซิร์ฟเป็นอังกฤษ and ปนไทยก็จะมีแต่คนไทยที่อ่านได้มาแล้ว มาแล้วข้อเสนอโดนใจเฮ้ยเชฟบะกระทะเหล็กหรือเปล่านาย แต่ครับพี่ พี่ไม่เอานะอย่าบอกฟรีหนึ่ง unit ไม่ อ๋อขอแลกหนึ่ง engineer เฮ้ยเขาจะเอาอะไรมาแลกอย่างนั้นเหรอสำหรับ engineer สุดตึงของเรา มีข้อเสนอโดนใจหรือเปล่า engineer สุดตึงเลยนะ ข้อเสนอโดนใจ มีลายเซ็นด้วย <laughs> ใช่มีลายเซ็นอย่างเดียวเลยโอ้โหตัวใหม่ ตัวใหม่ว่าแต่ตัวใหม่นี่เพิ่มจำนวนไวมากนะครับใกล้จะแซง Engineer ไปแล้วขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับตัวนี้มันต้องบวกจริงๆนะเนี่ยเฮ้ย บวกจริงอะบวกกี้บาเลย <laughs> โอ้โหตายเถอะได้แล้วเราก็มีข้อเสนอโดนใจมาอีกหนึ่งคน เฮ้ย โอ้เอ้าโอ้ Godly Cinema Man เพียบเลยโอ้ fuck รอบนี้ครับ Godly Cinema Man มาเต็มคลังครับเราจะเอาอะไร Engineer สองตัวนะครับเออเออไม่เอาอะไรขอแบบคุ้มๆเลยใช่ไหม ขอแบบคุ้มๆเลยไม่เอาลายเซ็นด้วยผมก็เลยบอกเขาว่าไม่มีลายเลยไม่มีลายจริงๆนะเนี่ยคือมีแต่ลายอะนะฮะมีแต่ลายเซ็นนะครับน้องพี่มีแต่ พี่มันตึงว่ะน้องพี่ลายเซ็นล้วนๆเลยอะ ทำไม ทำไมต้องมีลายเซ็นด้วยไม่ใช่พี่พี่แบบ พี่มีแต่ลายเซ็นอะจริงๆนะเนี่ยผมก็เลยส่งลายเซ็นให้เขาดูอีกตัวหนึ่งและปรากฏว่าเออ อึ้งเลย <laughs> มีแต่ลายเซ็นจริงๆนะเนี่ย ไม่เชื่อได้ยังไงดูดิครับตอนนี้เขาก็อึ้งไปบอกว่า เฮ้ย ถ้าไม่มีลายเซ็นเนี่ยพี่ก็แลกไปนานแล้วนะ พี่ก็ว่างั้นอ่ะผมว่าไงพี่ก็ว่างั้นแหละครับตอนเนี้ยนะฮะ เออตอนนี้มีแต่ลายเซ็นนะครับน้องน้องจะเอายังไงครับเนี่ยแล้วจะเอาอะไรนั่นน่ะเด ผมเนี่ยต้องการเชฟบะกระทะเหล็กสองตัวครับน้อง น้องไม่มีหรือเปล่าหรือน้องมีครับ และรอบนี้เขาก็ทำการ คุณคิดเป็นเวลานานและก็ใส่สุดมาหมดคลังอ่าอ่าฮะ เฮ้ยมันไม่ใช่เชฟบะกระทะเหล็กนะแล้วจะยอมแลกอย่างนั้นเหรอมันไม่มีทางหรอกน้อง <laughs> ทีโอทีไปเลยเด็ดทีโอทีเฮ้ยโอ้โหมาขนาดนี้ พี่ก็ว้าวุ่นสิครับน้อง และแล้วเขาก็ขอแหละนะอยากได้มันจริงๆขอร้องแหละ เออขอร้องไม่ได้ครับน้องพี่จะต้องหาเชฟบะกระทะเหล็กนี่คือความฝันของพี่ แม้ว่าจะมีอะไรล่อหน้าพี่ก็ตามพี่ไม่สนนะตอนนี้พี่สนเชฟบะ มาแล้วครับบุคคลคนนี้เขาข้อเสนอโดนใจหรือเปล่าก็จะเอา ยี่สิบสี่กี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบตัว แล้วก็ดีเจสองกับเงินอีกหนึ่ง <laughs> บอกคำเดียวครับ จริงๆผมก็เอาไปแลกได้นะไปแลกต่อนะครับแต่ว่า ความฝันของผมในตอนนี้มันมีแค่เชฟบะกระทะเหล็กเท่านั้น เราไม่สนอะไรทั้งสิ้นตอนนี้เราก็ทำการ ที่จะมีอะไรล่อตาล่อใจเรา เราก็ไม่สนเป็นอันขาดคือไม่สนนะฮะ เอาใส่นี่ไปก่อน Engineer License and ห้าเชฟบะกระทะเหล็กสองตัว
Nope.
นี่เป็นไงเล่า ว้าวว้าวนี่อีกแล้ว น่าสนใจจัดเลยเดี๋ยวทักไปก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่มี
Nope.
ยังไม่มีครับตอนนี้นะฮะก็ ทักไปก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้มาอีกแล้วครับกับข้อเสนอ แอดมินไม่โอ้เมื่อกี้อาจจะเป็นเชฟบะกระทะเหล็กก็ได้นะแอด อย่าแบนกันอย่างนี้สิเด้งออกเซิร์ฟเลย restart ตลอดเลยให้ตายเถอะ สนับสนุนโดยบิวปากรช็อปแล้วก็มาอีกแล้วครับสำหรับบิวปากรครับผมมีทั้งหมดซื้อตัวละครได้ทันทีและโปรโมชั่นส่วนลดระดับเซลล์อยู่ตรงนี้นะฮะก็มีส่วนลดพิเศษมากมายอยู่ตรงนี้เลยก็คือถูกถูกหรือเปล่าวะเนี่ยเออก็ราคาจับต้องได้นะครับมีตัวใหม่ก็จะแพงนิดนึงแต่พอทิ้งระยะเวลาไปแล้วสักพักหนึ่งนะครับในนี้จะลดราคาครับผมนี่ดูดิ ตัวละครนะครับหรือ ไอ ดี ไก่นะฮะถูกมากๆเลยครับผมมีเจนติบเป็นหมื่นกันเลยทีเดียวโอ้โหน่าสนใจนะเนี่ยและดูดิครับตัวละครแบบซื้อได้ทันทีเขาก็มีหลายตัวมากๆมีแบบเยอะมากๆครับผมใครที่กำเงินไว้สิบ ยี่สิบบาทก็สามารถซื้อได้แล้วว้าวและก็มีนะฮะเพชรซิมเก้าสิบเก้าครับบอกคำเดียวสัตว์เลี้ยงเยอะแยะมากมายตะการตาจริงๆแม้ว่าจะเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่ตัวเล็กก็มีให้หมดและที่สำคัญมีเพชรขายอีกด้วยลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับบิวปากรบริการดีใส่ใจลูกค้าครับ หลังจากที่เราโดนแอดรีเซิร์ฟแล้วก็ทำการมา trade ใน Discord ต่อก่อนนะครับ ว่าในนี้จะมีอะไรตึงๆและปุงๆกันบ้างนะเนี่ยเฮ้ย ดูดิเชี่ยทีวี and เชฟแลก corrupted ได้นะครับบอกคำเดียวว่าผมไปแตก corrupted เนี่ยไปแตกถึงสี่ engineer กันเลยทีเดียวโคตรคุ้ม เฮ้ยความฝันต่อไปแล้วว่ะ corrupted แล้วก็ไปแตกสี่ engineer แล้วก็แตกบานเลย <laughs> รวยเละรวยเละแน่ๆโอ้โหนี่อะไรกันเนี่ย engineer ตัวเดียวนะครับรอไปขนาดนี้เลย <laughs> เชฟบาร์ and godly แล้วก็ตัวใหม่นะ โอ้สงสัยอยากได้ตัวใหม่อะมั้งน่ะจริงๆก็บวกประมาณนั้นนะครับ ยู ดี ซี อะไรเงี้ยก็ตัวใหม่ประมาณเท่าๆกันนะครับทีวีก็สิบตัวสิบตัวใหม่นะครับท่านผู้ชมโคตรตึง โอ้โหอะไรกันเนี่ย นี่แปดคูณยี่สิบคูณสามสิบห้าโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชี่ยเชฟบาร์สองตัวแรกสไปเดอร์ทีวีว่ะอย่างนี้ก็ทักดิครับรออะไรฮะ ทักเลยครับ และผมก็ทักเขาไป กับ super dog หมาบล็อกบล็อก
Nope.
แล้วก็ รอเขาตอบแล้วกันเขาจะตอบหรือเปล่าเชี่ย แต่ตอนนี้พี่ยังไม่มีเชฟเลยครับน้องถ้าน้องจะเอาตอนนี้เนี่ย พี่ก็ ไม่มีเชฟให้ <laughs> ยังหาแลกไม่ได้เลย ยังหาแลกเชฟบะกระทะเหล็กไม่ได้เฮ้ยเขาตอบแล้วเขาตอบแล้วผมก็เลยใส่เขาว่า เชฟทีวี สองตัวเฮ้ยเป็นไงล่ะโคตรตึงครับน้องพี่มีเชฟทีวีถึงสองตัวนะแต่ตอนนี้ยังไม่มีหมายถึงอนาคตอนาคตไม่แน่พี่ก็หาแลกไปก่อน <laughs> น้องรอพี่แป๊บ ได้ไหม ได้น้องหมาโตเกียวน้องหมาปอกปอก เออเงียบกริบเลยหมาบิด และแล้วเขาก็ตอบผมมา และก็บอกว่าคุณมีใช่ไหมเชฟสองตัวน่ะ แต่ผมน่ะ ไม่มี Nope. ไม่มี ตอนนี้ยังไม่มีแต่อนาคตไม่รู้ <laughs> ไม่รู้มีตอนไหนตอนนี้นะครับผมก็ไล่หาเชฟบะกระทะเหล็กเรียงตัวเลยครับผมโอ้ไม่มีใครมีเลยนะฮะชีวิตมันเศร้าด้วยดิ ไม่มีเลยเลยเชฟบะกระทะเหล็กนะ และตอนนี้ครับผมก็เลยทำการที่จะวิ่งเข้าไปที่ Trading Plaza อีกครั้ง และก็หา trade ต่อไป กับการพิมพ์ Engineer License หาแลกเชฟบะกระทะเหล็กสองตัวและข้างๆของผมนั้นก็มีคู่แข่ง นั่นก็คือ Engineer License หาแลก Spider ที วี โอ้โห ลูกพี่ก็สูงเกินบางทีดูดิครับ Engineer License หาแลก Spider ที วี เลยอย่างนั้นเหรอ ผมก็เลยกลับไปหน้า Discord อีกครั้ง และบอกว่า เชฟ อย่างนั้นเหรอฮึม add เออ เนี่ยความเข้าใจของผมนะครับ เขาคงคิดว่าให้ผมนั้น add เพื่อนเขาแน่ๆผมก็เลยใส่ชื่อไปว่า น้องจิน นะฮะน้องจินอิอิ <laughs> ชื่อ ชื่อน้องจินอิอิครับ และผมก็ใส่ไปว่า add น้องจิน อิอิ
Nope.
แล้วก็หาเชฟต่ออย่าเพิ่ง add มาอย่าเพิ่ง trade กันตอนนี้คือยังไม่มีนะครับยังไม่มีเชฟ <laughs> เชฟยังหาไม่ได้เลยหาเชฟไม่เจอและรอบนี้นะครับ Spider ที วี หมดตูดแน่คนนั้นน่ะไม่มีทางนะฮะเชฟตัวยังไม่ได้เลยตอนนี้ผมก็เลยไล่คลิกเรียงตัวและก็หาเชฟบะกระทะเหล็กให้ได้ เฮ้ยคือข้อเสนอนี้น่ะมันสุดแล้วนะคือแบบโคตรดีนะใครที่แบบได้ไปนี่แบบอู้ยอู้ลายเซ็นอู้แล้วก็ไปขัดโชว์นะครับขัดเงาแฟบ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 เอ้ย สองพัน เออ God อีกแล้ว <laughs> ทำไมช่วงนี้มันฮิต God แล้วก็แดงบานคลังแล้วก็โอ้โหโอ้ใจเย็นครับพี่โอ้แดงเพียบเลยครับพี่ไม่เอาครับพี่ คือผมจะเอาเชฟบะกระทะเหล็กสองตัวครับพี่ ไม่ไหวจริงๆครับพี่และรอบนี้ครับผมก็เลยทักกลับไปแล้วส่งรูปบอกให้ add มา add มง add มาครับเขาจะ add มาหรือเปล่า และผมก็หาเชฟบะกระทะเหล็กต่อไป อีก ยี่สิบปี
Two thousand years later.
และการไล่หาเชฟบะกระทะเหล็กสุดแสนยาวนานของเรา ก็ยังไม่จบสิ้นครับ <laughs> เพราะว่าหายังไม่ได้เลยตอนนี้ครับมีข้อเสนอโดนใจมาอีกแล้วครับกับ เอ่อ โดนใจจริงๆครับโดนใจวัยรุ่นนะฮะไททัน <laughs> วัยรุ่นไททันอีกแล้วเฮ้ยไม่เจอเลย ฮัลโหลเชฟบะกระทะเหล็กสองตัว ผมก็เลยโดดกลาง Trading Plaza นะครับแล้วก็หาเชฟบะกระทะเหล็กสองตัวครับข้อเสนอนี้ โดนใจสัสๆเลยเอ้ยลายเซ็นนะ เชฟบะสองตัวนะ เฮ้ยเฮ้ยเชฟบะสองตัวโอ้โห ในที่สุดในที่สุดแต่แต่อย่าปฏิเสธพี่เลยน้องพี่จะบวกอะไรพี่ก็ได้หมดแต่ตอนนี้พี่ข้อเสนอพี่ก็ประมาณนี้แหละน้อง สักทีได้ไหม ไม่มีอะไรจะบวกแล้วมีแต่ตูดกับรอยยิ้มตอนนี้ ไม่มีอะไรบวกให้กับเขาเลยนะครับตอนตัวนี้เลยมีแต่เหลืองแดงตัวเดียว <laughs> เฮ้ยซานต้าทีวีแมนตัวเดียวอย่าปล้นพี่เลยน้องดูดิโอ้น้องนั้นก็ legendary บานคลังน้องเอ๋ยพี่ไม่มีอะไรให้แล้วเออข้อเสนอนี้นะฮะ ใน Discord ก็ประมาณนี้นะเว้ยโอ้โหน้องยังยังโหดร้ายกับพี่เหรอ โอ้ยพี่ใส่สุดเลยนะพี่อยากได้ <laughs> พี่ใส่ legendary หมดคลังพี่ก็ยอมนะตอนนี้ legendary <laughs> มีแค่ legendary นะครับพี่พี่ยอมหรือเปล่าโอ้ โอ้ไม่นะ เขาเลยใส่หน้าที่มีความหมายที่อันดีดีนะครับหน้าของเขามีความหมายว่า ได้ครับพี่จัดมาเลยครับ legendary เอามาให้หมดเลยครับผมก็เลยใส่แดงไปตัวหนึ่งนะครับโอ้ ตัวเงินตัวเดียวของฉันตัวเงิน ที่ใช้งานของฉัน มีแค่ตัวเดียว ผมก็เลยใส่ legendary ไปยาวคลังเลยยาวเหยียดนี่ไง <laughs> ยอมหรือเปล่าหมดคลัง legendary ตัวนี้แบบ เสียหลายบาทเลยนะในการสุ่มอ่ะไปแลกแดงต่อได้เลยครับน้อง โคตรตึงนะครับ ยู ที ซี อะไรเงี้ยเออเออ <laughs> คืออีกแล้วโอ้คำนี้อย่าปฏิเสธพี่เลยน้องเดี๋ยวพี่จะบนหัวหมูไปให้ <laughs> เฮ้ยโอเคเฉยเลยนะครับ <laughs> เย้ เย้ได้แล้วได้แล้วครับเชฟบะกระทะเหล็กสองตัวและจังหวะนี้แหละพี่โชว์ตึงแน่ๆพี่จะไปเทศกับไอ้คนนั้นไอ้คนที่มันจะให้เทปบะกระทะเหล็กสองตัววู้แล้วก็ได้ทีวีสไปเดอร์เยสแล้วก็เข้าไป trade ครับผมแต่ทว่าความพีคมันอยู่ตรงนี้ครับ เฮ้ยเชฟบะกระทะเหล็กไม่ได้จะ add เพื่อน แต่ให้เชฟบะกระทะเหล็กบวกเพิ่มโอ้โห add นี่คือบวกเพิ่มแล้วเนี่ย และแล้วนะครับเขาก็ไม่ตอบผมอีกเลย เฮ้ยผมส่งร้องไห้ไปเขาไม่ตอบแล้วเขามา trade ใน Trading Plaza แถมตัวละครที่สุดเกลือนะครับผมใส่ไปสามตัวแล้วก็ตัวนี้นะฮะกอดรีนะครับ <laughs> ซีนีมาแมน กับกิจสุดกากเฮ้ยเฮ้ยอยากจะ trade อีกแล้วครับพี่โอ้กดเขียวด้วยเออโอ้เจ็บใจตั้งแต่บักหมานี่บิดยังเจ็บใจฝั่งนู้นอีกนะครับหมาเฮ้ยกลับมาตอบก่อนนี่อะไรวะเนี่ย โอ้หนึ่งร้อยสิบตัวแรก engineer ลายเซ็น <laughs> อะไรหนึ่งร้อยสิบตัวกี่เลย กี่ร้อยสิบตัวแล้วผมก็ใส่ at พี่หมาไปครับพี่หมากลับมาตอบผมก่อน <laughs> ถ้าพี่หมาดูอยู่ พี่หมาถ้าพี่หมาเห็นคลิปนี้พี่หมาอย่าบิดผมแบบนี้พี่หมา พี่หมากลับมาตอบก่อนผมหาแลกสิบชั่วโมงอะพี่ ผมหาแลกนานมากพี่ ผมแลกกว่าจะได้เลยพี่โอ้เชฟบ้าสองตัวผมเสียเวลาชีวิตไปโคตรนานพี่อย่าบิดผมแบบนี้หรือเขาไปนอนแล้ววะ เชี่ยหายไปเลย <laughs> พี่มาตอบผมก่อน
Nope.
หายไปเลยฟักโดนหมาบิด <laughs> สรุปแล้วนะครับเราต้องเปลี่ยนแผนแล้วผมลองพิมพ์ว่าเชฟบ้ากระทะเหล็กสองตัวหาแลกทีวีดูว่าจะมีในนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าหมาบิดผมไปแล้ว <laughs> พี่หมาบิดพี่หมา พี่หมาเงี้ยเงี้ยน่ะในรอบนี้แหละครับโดนหมาบิดไปแล้วผมหาแลกเองแล้วว่ารู้สึกว่าถ้าแลกแบบนี้มันต้องนานแน่ๆข้อเสนอมันเกินตัวไปนะครับ ผมเลยคิดว่า ผมต้องหันมาพึ่งเชฟ and ไอเนี่ย เชฟ and engineer นะครับเพื่อจะแลกแต่ว่า engineer ของเรามันพิเศษมันมีลายเซ็นนะครับผมจะขอตัวเงินคืนไปด้วยนะครับนี่ทักไปก่อน บุคคลคนนี้เขาจะยอมแลกตัวเงินแบบกีกี้เงินให้กับเราแต่หมาก็บิดเหมือนเดิม หมายังบิดผมเหมือนเดิมพี่หมากลับมาก่อนพี่ พี่กลับมาก่อนพี่ผมโดนบิดกับพี่ ผมโดนบิดกับพี่ พี่ พอพอพอนะครับนี่ครับผมก็ทำการคุยกับคนนี้ครับ และปรากฏว่า เขาบอกว่าผมไม่สนนะครับถึงว่ามันจะมีลายเซ็นหรือเปล่าผมก็ไม่สน <laughs> ผมไม่สนลายเซ็นผมบอกให้บวก ยู ที ซี and Santa นะครับทีวีสักตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าผมไม่มีเงินเหลือแล้วตอนนี้ ผมไม่มีตัวเงินเหลือแล้วมูลค่าลายเซ็นนะครับขอแค่ ยู ที ซี กับ Santa ที วี โอโอเคบาย <laughs> โดนหลังบิดอีกแล้ว และจังหวะนี้ผมก็โดนหลังคนนี้บิดเหมือนเดิมครับ ผมก็เลยทำการกลับเข้าไปในหน้า Discord แล้วก็หานะครับเชฟบ้ากระทะเหล็กนะฮะ and เอ engineer นี่คนนี้คนนี้เคยทักไปแล้วนะแต่เขาก็ตอบด้วยนะครับแต่ว่าตอนนั้นน่ะเราไม่มีเชฟพอดี ลองทักไปดูครับ <laughs> เพื่อเขาจะใจดีกับเรา เราแค่ขอ ยู ที ซี กับ Santa ที วี แค่นั้นน่ะ
Nope.
ผมก็เลยทำการ U at ยู ที ซี and Santa ที วี มาได้ไหม เราต้องการอะไร มากๆเลย เราไม่มีเงินใช้แล้วเงินเราโดนบิดเนอะ เขาจะยอมหรือไม่ เรามาดูกันครับ เขาบอกโอเคว่ะ บอกโอเคนี่คืออะไร คนไทยปะนี่ ตอบแบบโอเค โอเคอีกแล้ว ก็ว่าใช่แน่ๆเขาจะเอาหรือเปล่า เฮ้ย เอาไหมครับพี่ เออ อะ ยังไงครับพี่แฮมสเตอร์ เอา ให้ add เฉยเลยผมก็เลยใส่ชื่อไปว่า นอนจินอีอีอีกแล้วนี่ครับ แต่ว่าไอ้คนนั้นน่ะคนนั้นโคตรคุ้มเลยนะที่มันบอก ยู ดี ซี แล้วก็บวกเงิน บวกเงินอะไรนะ Pumpkin Farmer โคตรคุ้มนะครับแต่อันนี้ก็เอาเถอะนะ เฮ้ยมาดิครับ ผมก็เลยใส่น้องจินอีอี
Nope.
<laughs> คนไทยเปล่าวะเนี่ย ให้ตายเถอะ เฮ้ย bro เฮ้ยจะได้แล้วเหรอ บอกคำเดียวครับมีลายเซ็นมันก็ดีอย่างนี้แหละครับน้องหรือว่าแลกลายเซ็นมาหลายๆตัวพี่ก็ยิ้มปิเลยครับน้องครับ เฮ้ยเหลือรอบนี้ครับ ก็รอเขาเข้ามาในเซิร์ฟแบบสุดใจ แล้วก็ทำการแลกแบบสุดตึงมาแล้วครับมาแล้วเฮ้ยจอยมาแล้วเฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นจริงเราจะได้สไปเดอร์ทีวีแบบโคตรฟรี <laughs> แลกมายับเยินนะครับจริงๆเราก็ฟาร์มมาแลกประมาณนี้แหละมันก็จะตึงนะครับพี่ ไหนคนไหนนี่เหรอเฮ้ยแจ่มเลย มาดิครับพี่ มาดิครับกับข้อเสนอที่ผมเสนอไปนะครับนี่มีลายเซ็นด้วย and เชฟบะกระทะเหล็กหนึ่งตัวครับกับข้อเสนอ ตัวเงิน and ยู ที ซี ครับ โอ้โอ้ตาต้า ยู ที ซี สองไอ้เชี่ยเหมือนในคนนั้นเลยเป๊ะ <laughs> ไอ้ได้เงินมาสองตัว เฮ้ยอ๋อคือแบบ บวก ยู ที ซี and ซานต้ามาตัวหนึ่งเหรอไอ้เชี่ย มากๆครับผมแทงอยู่มากๆครับโอ้โห เชี่ยเฮ้ย <coughs> รอบต่อไปว่ะ ไปฟาร์มแล้วก็ ไปจัด corrupted กันดีกว่าครับแต่เชี่ยเขาตึงเลย โคตรซีด สไปเดอร์ทีวี and เชฟบะกระทะเหล็กแล้วก็ตัวเงินมาเพิ่มนะฮะโอ้โห บอกคำเดียวว่าวิวว้าวกระเจียวฟ้าวว้าวกันเลยทีเดียวรอบนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ ในการฟาร์มของผมน่ะ มันสุดแน่ๆว่ะพี่แบบ พี่แบบอ๋ำไม่อยากจะขิงอะครับน้องพี่แบบฟาร์มสุดแน่ๆเลยว่ะน้อง พี่ฟาร์มสุดว่ะ <laughs> เฮ้ยพี่ลงด่านไหนพี่ก็ผ่านได้หมดนะครับน้องพี่มีตัวระดับ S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  นะครับน้องสไปเดอร์ทีวีครับ ยังไงก็ ฝากกันทื่อมันคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการได้สไปเดอร์ทีวีของผมด้วยนะครับ โคตรตึงเลยว่ะน้อง แถมได้ ยู ที ซี มาเพิ่มอีกสองตัว <laughs> เฮ้ย ยู ที ซี กลับมาจากไหนวะเนี่ยเอาละครับไปฟาร์มแบบดุดันกันดีกว่า ลุยยาวกันเลย Damn!